ครับสวัสดีครับมาดูรายการวางแผ่นพื้นนะครับ นี่แผ่นพื้นเมื่อเช้าเมื่อบ่ายเอาเครน เครนยกเสร็จวางแล้ว เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังตัดแผ่นนะ ตัดแผ่นเพื่อเข้ามุมเสา เข้ามุมเสาเข้ายังไงนะครับเนี่ย ไหนดู ตัวด้านข้างเพื่อให้คอนกรีตมันอมปูนนะครับอมปูนก็ประมาณสักนิ้วนึง นะครับก็จะบากแผ่นอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้คอนกรีตมันอมเสา นะครับ แบบนี้ นะครับ ให้ อมเสาสัก หนึ่งนิ้วนะครับสองเซน นะครับ อันนี้ก็จะไล่เช็คทุก ทุกมุมเสานะครับก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ พอวางแผ่นคอนกรีตเสร็จนะครับ ก็เห็นว่าการวางไม้ค้ำใต้ท้องนะครับทำให้แผ่นคอนกรีตมีโค้งนะครับ เดี๋ยวน้ำหนักปูนกดลงไปอีกนะครับน้ำหนักปูนตรงนี้ประมาณหกคิว กดลงไปอีกนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการเตรียมวางไวเมดนะครับวางไวเมด ไวเมดก็คือตัวนี้ไวเมด
นี่ขาดประมาณสามสิบ
ไวเมดก็ประมาณนิ้วกว่านะครับตายี่สิบ คือไวเมดก่อนเทพื้นนะครับด้านบน นี่คือการลักษณะการเตรียมงานนะครับ เทพื้นเสร็จแล้วถึงจะเทเสา นะครับ หน้างานก็ทีมช่างที่หกคนนะครับ
ไม่อะไรก็ร้องได้แท้ เป็นยาว
ก็จะไล่แต่งนะครับตามมุมเสาที่ชนกับแผ่นก็จะตัดออกนะครับให้มันเหลือประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่ง นะครับ นิ้วหนึ่งให้คนอมคอนกรีตอม อมเหล็กนะครับ นี่ก็กันแบบ กันแบบเทพื้นก็ประมาณห้าเซน นะครับสูงห้าเซน แบบแบบไม้ที่เราแกะจากใต้ท้องคานนะครับเมื่อวาน กันแบบโดยรอบแล้วเทคอนกรีต นะครับสเต็งสองสี่ศูนย์ นะครับ รอบไปนะครับ นี่คือ ลักษณะการเตรียม เตรียมเทพื้นนะครับชั้นหนึ่ง ตัว แบบด้านข้างนะครับแบบด้านข้างที่เราที่เราวางไว้เนี่ยก็จะ เช็คระดับนะครับเช็คระดับน้ำ นะครับได้ระดับเท่ากันเวลา เทปูนก็จะปาดเท่าขอบ นะครับทั้งหมดเลย
ตะโกนนี่ตะโกนนี่
นี่คือการเตรียมเทปูนนะครับ ส่วนของน้ำก็กั้นนะครับ ห้องน้ำส่วนห้องน้ำเทไปเรียบร้อยแล้ว จะกั้นขอบเทปูนนะครับ นี่เทปูนเดี๋ยวผมพามาดูขั้นตอนกระบวนการเทปูนอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวเหล็กโผล่นี้ก็คือเหล็ก บันไดนะครับ บันไดที่ทำเสียบไว้
เข้าไปเอารถเข็นใส่รถนะมาสำรองไว้ที่นี่ยางแบน
โอเคครับ พบกันแค่นี้ก่อนครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ติดตามครับ สาระดีๆจากครูแขกครับ โอเคครับสวัสดีครับ